สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงทา หากินหาอยากกันเด้อจ้าแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจในเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายเขาโคเขาป้าหาเห็ดขมเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า
มาพี่น้องมา
ไหเถา เออ ไห นี่พี่น้องหมานแล้วจ้าดอกแหลกแหกหมานเด้อจ้าเด้อหมานหมาน
สองดอกเลยพี่น้อง
นะว่าแต่ดอกเดียวปื๊ดพี่น้อง เออได้หลายแล้วเด้อบุญเนี่ย
ได้หลายแล้ว
โอ้ยบ่ผิดบ่ถือ
ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
ว่าได้สองดอกก็ได้ ไปลุยโอ้ยเพิ่นได้ มาหาเห็ดแล้วเพิ่นม่วนได้หลายแล้วเพิ่นนะ โอ้ย ยายก็ได้นี่เว้าลงนาลงหลังเนาะจ้าเนาะ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เออ ก็ลงนาลงหลังไปซะแหละ <laughs> โอ้ยม่วนม่วน ให้เถา พี่น้องพอแล้วตาท้องวะ เออนี่หมานหมานสองดอกสามดอก เก็บเถา เออ
เก็บเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมาแล้ว มาเด้อมาเมื่อยในกันมาหาเก็บในกันเด้อ
ขายาวๆสูงๆขาลาดเลย
โอ้ย เอามีดปาดในเถาเอ้ยหาเจ้าไปเอามีดหน่อยมานะ
มก มามาเมื่อทุกเย็น
เออคือบ่เอามีดปาดเลยปาด
มีขาใหญ่ขาหยังก็เอา
เออโอ้ยเอามือมันมีดผ่าคอ ปาดเอา บ่ต้องยิกเอาคือหาเก็บหัวหน้าได้เถาตกบานว่าหมานหมาน
พี่น้อง
อือ พ่อเลยติ ยายมาถ้าตุ้มด้วยจ่าเจ้าบานนี่ยัง ยายก็ บ่ฮู้ <laughs> เพื่อนพามาเอ้า
สองดอก
นี่สองดอกจ้า ถ้าตุ้ม มันก็จะเนียนคือมันไข่พัมยายก็หลงมึงเถ่าบ้านยังล่ะคะวัน ฮะ เออ อ๋อหมานล่ะจ้า เปิดคนมาหลายหลายเด้อจ้าเด้อ ปูน ยายบ่ทันเห็นพ่อดอกอยู่ ตาลายเมื่อยายบ่พอเลยพอจะตาท้องสองสามดอกไปหาไปเรื่อยๆเท้า จักบ่หู <laughs> เห็นแต่หมูเพิ่นเห็นแต่หมู <laughs> ไปทางพุ่นก็ไปขวาก็สิหาไปเรื่อยๆได้อเท้าเด้อจะคอยมาเบิ่งกันนะอู้ยพี่น้องฮ้อนฮ้อน เหงือแตกเหงือแตน เออพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์ เห็นบ่จ้า ตาทองไปไก่อยู่ยายก็หาปลาเลาะ หนทาง ยายไปทัดเห็นพ่อดอกอยู่พี่น้องป๊าดผุนตาทองผุนรถทั้งเชิงก็เต็ม พี่น้องเอ้ย จะได้ได้เท่าไรเก้าได้พ่อได้แกล้งเก้าน้องจ๋าน้องคนหลายหลาย เขาซาเขาลือแล้วก็มาหา <laughs> สวัสดีจ้า ยายนั่งกินน้ำก่อนยายยางประท่านเขา ยายเลยยางไปเลาะ แถวไกลๆรถเนาะจ้าเนาะ มันบ่มันก็เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ <laughs> ตาทองงานบ่ทันตาทองเนาะยายก็คอยหาคอยหยังไว้ซะแหละ เนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ยายออกยายออกมาบักยองใกล้ๆหมู่เขาก็บ่พอพอดอกตา ยายนี่ไล่อีหลีเนาะพี่น้อง บ่มีคนพอคนเลยยายมาคนเดียว โอ้ยยายหาจนเมื่อยเอเล่เพิ่นได้พอดอกอยู่ ตาทองกับหมู่เขาสิได้หลายบ่เนาะ ยายก็หาเลาะ ปลาโลโลดคนเดียว <laughs> มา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 หากับยายเลย บาดนี่ยายพวกมาพอเด้อจ้าเด้อดอกแหลกแหกมัดของยาย นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อสองดอกเด้อจ้าหมานมาแล้ว <laughs> นี่ พี่น้อง สองดอกงามๆเลย ไปลุยต่อพี่น้องนี่พี่น้องยายพออยู่ละดอกหนึ่ง นี่หมานมานี่เลยจ้า โอ้ยยายย่างจนเมื่อยเอเลยโอ้ยพ่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องยายพ่ออยู่เรียกทำไมอันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า มันห่อนแห้งแล้วก็โทรศัพท์ยาย นอกด้วยจ้าเด้อนี่เห็นบ่ ตัวนี้มานมาแล้วยายพ่ออีกแล้วจ้า อ๋อยายเก็บปืดนี่ พี่น้อง ยายบ่มีหยังใส่ยายก็สิใส่กับหมวกถาตาทองเนาะจ้าเนาะ เอ้ยเดี๋ยวดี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 ยายมานแล้วจ้า นี่ เออพี่น้องน้ำในป่า เต็มอันเนี้ยเลย นี่ ยายก็หาคนเดียวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มามามาลุ้นกับยายเบิ่ง สิได้พ่อแกงบ่ <laughs> นี่พี่น้อง ยายก็ได้หลายเติบอยู่นี่ ยายมาหอดรูดแล้วยายเอาใส่กับหมวก ได้สี่ดอกห้าดอกอยู่เนาะจ้าเนาะ ให้ประชันคนประชันออกมาพ่อคนอยู่ใหญ่กับสีเศร้ากินน้ำก่อน ถ้าเบิ่งหมู่เพิ่นสิได้หลายบ่ เบิ่งที่เราพี่น้องบรรยากาศ ห่อนแห้งแห้ง เฮ้ยยายเศร้าแหบแหบเลย เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวมาหาเห็ด อืม ตาทองอยู่ใกล้เดี๋ยวยายสิให้ไปเบิ่งตาทองเนาะจ้าสิมานบ่มาน เบิ่งที่เราบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยายอยู่เบิ่งบรรยากาศนี่ ได้พอได้แกงก้าวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องของเจ้าของรถเพิ่น หลาย โอ้ยพี่น้องบุกเข้ามาบุกอย่างใกล้ๆ อุ้ยนี่ร้านว่อนก็ได้หลาย ไม่ยังเขาให้เบิ่งตาทองได้
นี่ได้เต้นกระตาเลยพี่น้อง
<laughs> ปาดเอานี่เท้า ขอใช้กระหมวก เออ
อืม
ไปหาดอกอืมตาทอง
ได้ซ้ำไหน
ได้ซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นเลยเท้าเอ้ยอย่าหักโหมไรเท้ามันแดดฮ้อน
ได้ซ้ำไหนก็ซ้ำ ได้ซ้ำไหนก็ซ้ำกระตาเลยพี่น้อง
เออ มันฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งอย่างนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เมาแดดเลยมือนี่ ยายมาไก่เลยจ้าเด้อ อ้าวได้เท่าไรก็เท้าเอ้ย
จ้า
ไป เอามามัวคอยแบบนี้ไปนี่
เดี๋ยวหาหาหมองล่มทอเลย
อุ้ย เงาบ่งามเก็บเก็บโอ้
โอ้ยงามเนาะ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นพ่อ ปาดของอีลาตี ของหลานลาตีเด้อพี่น้องเอ้ยหมานไผ่หมานมันเนาะจ้าเนาะปาดปาดปาดดอกใหญ่ๆงามๆ อือ จำนี่แหล้วนี่กำลังแกง ตาทองบ่ต้องยายว่าบ่ต้องหางโฮมได้แต่ตาทองเลยพ่อได้แกงก้าว ปืด งามงามงาม บ่ต้องซีเรียส <laughs> มันนอนแห้ง บัดนี้ โทรศัพท์ก็ถ่ายเขาเดียวมันนอกเขาเดียวมันนอกแม่พี่น้องใดจะได้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวยายก็พัวมาพอดอกเดียวจะได้จะได้จะบ่พอเป็นเวิ้งคือเขาแน่นอนพี่น้องเนาะ มานมานแล้วยายนี่พี่น้องยายพออีกแล้วป๊าดดอกนี่หมานหมานหมาน ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะปื๊ดนี่เห็ดขมปื๊ด อุ้ยดอกแรกแหกหมานของยายบ่นี่หมานหมานหมาน ดอกใหญ่ๆโอ้ยเจ้ามาแช่กระตาที่ล่ะ นี่พี่น้องยายพออยู่แล้วด้วยจ้าเด้อเจ้าเจ้ามาเอาเร็ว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  มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆนี่เจ้านี่ดอกจุ่มตัวนี้
ได้พอดอกอีหยัง
เออ พอเห็นขมอยู่เนาะเท่า อือหาผืนทั้งเทิงมึงเถอะ เห็นบ่
ห้อยผู้ได้เปิดมาก
ไอ้
ไห
ห้อยควายที่เปิดหาบ่เห็น
ไหเห็ด
ไอ้เท่าไอ้ เอาเอา เก็บพี่น้องเก็บ
ปาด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 
เอา อือตะทองเห็นทำบุญ เก็บเท่าเออจุ่มสมีเลยกำลังเสียบ
จุ่มจุ่ม
อือ
อืม
อือหมานหมานเร็วมาเร็วปื๊ด
อืม เก็บเด้อพี่น้องมาเก็บเด้อ อุ้ยดอกกระลุดเก็บข้าวผุดบ่
อือ อือ
เดี๋ยวสิ
เบิ่งเงาๆไปเลย
อืม
ยายยางมาพอตาทองแล้ว
เดี๋ยวสิแบ่งให้พี่น้องเบิ่งเจ้าน้อยอยู่ละ
อ๋อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรเท่า อ๋อ
อุ้ยกระดัง
มันออกเป็นเงาอยู่ที่เท่า โอ้นั่นพี่น้องโอ้เท่าเอาของขวัญไปนำเอา
ดอกงาม
เก็บเก็บอุ้ยแล้วว่ามันเด็ดแล้วมันมันนอกแหม เจ้าโทรศัพท์แหมมันหมอดไปเลย อืมจะได้กะเอา นี่หลายหลายหลาย มามาแล้วมาแล้วมาเจอจ้ะ เอาเท่าเก็บเลย อุ้ยดอกจุ่มงามงาม พอแม่โปมาแล้วมันพอดอกบ้านมันเนาะจ้ะเนาะ
พอดอกตุ้ม
เอออ้ว
บ่แม่นดอกบ้านพี่น้อง พ่อแม่โปแล้วก็มาพ่อดอกตุ้ม
เออพอดอกใหญ่แล้วมาพอดอกบ้านอู้อู้แดงโอ้ยบ่พิษบ่ถือโอ้ยหาจลีนพันเนาะพี่น้อง
จ้า อุ้ยนางเส้นหักหมดเนาะ
โอ้ยบ่พิษบ่ถือยังวะ
นางเส้นหักหมดจังวะ
เออเบิ่งแต่ท้องมันพอหักหมดเลย มัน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  นี่เท่าข่อยพ่ออีกแล้วนี่
อุ้ยพี่น้อง
เออเก็บเก็บเจ้าเก็บ โอ้ยมัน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 
พี่น้องพี่น้องโอ้ย
นี่นี่เอา
บ่ได้เอา บ่ได้เอามีดออกมาได้อพี่น้องเด้อเอามือ
เออเอามือ
เดี๋ยวเอา ข้าวข้าว
งามงามงาม
อุ้ยดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
มาพอแล้วจ้ะ นี่เท่านี่นี่เก็บมันนี่ดูเขาเขาชิมันนี่เรื่องของข่อย
เดี๋ยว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 
นี่เรื่องเห็นบ่นี่ปื๊ดเป็นเงาเลยเท่านี้บงนี้
ตัวนั้นหักหมด
โอ้ยอย่าเห็นหามก็ได้พี่น้องเอ้ย
เอากระตาเฮ็ดไปตากเลย
นี่พี่น้อง
พี่น้อง
ใจมาพออีกเลย
ไงก็ไงเลย กวดจนขาหักหมดอย่าง
อือขอตีกวดมุนหมดเลย เอาเอานี่
เด็ดเอา อุ้ย
เฮ้ยดอกนี่แม่งาม
คิดไม่ไหวครับ อืม
พี่เถาพี่พี่พี่อีกนี่แยกกวดเห็นบ่นี่
ปาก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 
นี่กำลังจุ่มนี่เถากำลังจุ่มเห็นบ่พี่น้องนี่โอ้ยหักเหมือดเบิ่งได้สิเก็บบัด
ยายเก็บยายเก็บ
ปื๊ดนี่ กำลังจุ่มงามๆเลย ปื๊ดปื๊ดมาแล้วมาแล้ว ปื๊ดใหญ่ก็มันคือเก่าแต่ใหญ่สิบ่มันเนาะเถาเนาะ
เห็นดิดอก
พุ่นดิพุ่นสองดอกสามดอกพุ่นเถาเห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่คือรักออก อุ้ยหมานหมานงามงามแม่เท่านี่ ปื๊ด นี่ล่ะอื้อเทียถือจ่อยพี่น้อง เออหมานหมาน นี่ดอกหนึ่งพี่น้องปื๊ด เอาเถาเอา เออนี่พี่น้อง ได้พออีกแล้ว โอ้เห็นบ่ ดอกตุ้งๆมากอีกพี่น้องโอ้ยตาได้ก็ไล่ นี่พอ
บ่เห็นเห็นบ่
อืม นี่พออีกแล้วเจ้าโอ้ยขอเคี้ยวมูลมืดนี่ พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ตาละยายไล่นี่ ปื๊ดเดี๋ยวจะดอกจุ่มๆงามๆเลย ได้แม่โปแล้วก็ได้แม่น้อยนี่ พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ ปื๊ดเห็นแล้วที่เขา จะอยู่นี่แหละ พอแล้วนะ เห็นบ่จุ่มมันเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
สองสามดอก
มันมันมันแล้ว เอาเขาใส่กระตา
เหยียบมีดเด้อ
เออมีเห็นอยู่เออ เออ นี่ มันมาแล้วมาแล้ว นี่ยายพ่ออยู่จ้าดอกนี่ไง ปื๊ด ยินบอกพี่น้อง นี่ งามงาม มาเร็วมาเร็ว เออ
นี่สู้มันพี่น้อง
นี่ ปื๊ดนะ นี่ นี่ตัวงามงามมันเถอะ
อือ
งามเนาะ
บ่ได้เอามีดออกมาเด้อพี่น้อง
เออ เอามีดเถอะเอามีดดีกว่ามันงาม
มีดแหลมไหม
นะเออปะตอออกมาก็ได้ดอกจิกเอาเนาะ เผาเผา
มีเด็ดเอาก็จะว่าทางทันได้ทีเด้อแฟนครับ
นั่นยี่ก็มันหล่อนอยู่คือเก่า
ทุกผู้ทุกคน
<laughs> มันมันเออขอเขียถมที่เถา อือ
บ่ดอกนี่
หกแห้งเนาะเถาเนาะ อืมมองตีนเจ้านั่นแหละเออหักมืดเลย
โอ้
นั่น มันมันดอกจุ่มๆงามๆเนาะเถา
กตากตาเตยมวนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
แต่บ่เฮ็ดยังอ่อนล้าอยู่พี่น้อง
มันมันมาแล้วขอแต่สิบ่ได้แม่เฒ่าเอ้ย
ฮ้อนกระซูพี่น้อง
เออ มามา
สองตายาย
เออ เป็นบ่พี่น้องเอ้ยงามเนาะเฒ่าเนาะ
ปาด
ปื๊ดแดดก็ฮ้อนโทรศัพท์ก็น็อกปึ๊บปึ๊บมือ
โทรศัพท์ก็เย็นพี่น้อง
เออเอา เอาหาไปเรื่อยๆเฒ่า ไม่ยังเฒ่า เกียร์ถือหักพี่ มันมัน ไม่ยังเฒ่า พ่อบ่เฒ่าทั้งปุ่น ปื๊ดเดี๋ยวที่จู่มันอีกเลยเด้อจ้าเด้อหมานหมานอยู่ เอามาเฒ่ามาให้เบิ้ง ปื๊ดพี่น้อง ปื๊ดตะทอง ฮึ คู่มือหมานหมานคู่ลง <laughs> นี่จ้าสองสามดอกนี่ ปื๊ดพ่วพ่อพ่วพ่อนี่พี่น้อง นี่ หมานหมานเร็วหมานเร็วนี่ บ่มีก็สิยัดใส่ถุงเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังใส่แต่ท้องยังไปหาไก่อยู่ ปื๊ดเออ นี่งามๆ นี่ อ้าวนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ปื๊ด เขาเหยียบมุนมุนมืด มานมาน นี่ อ๋อนี่พี่น้องอ๋อ นี่มาเนี่ยหลุดลงมาพอแห้งบ่แม่นซ้ำ นี่ อ๋อ มานมาน เปิดกะป๊าดเบิ่งที่ละพี่น้อง นี่เบิ่งที่ละพี่น้องเพิ่นหา โอ้ยได้ทุกคนทุกคนเลยเนาะพี่น้องเบิ่งทั่วพุ่นก็เต็มกระตาทั้งพี่ก็หล่นกระตาเจ้าว่าได้ใส่ถุงกระเที่ยว ไปไปหาหา เออนี่พี่น้องได้ทุกคนอยู่ นี่ ของยายวอนของยายหลักของยายจักเต็มแต่ท้องก็ได้คือกันเลย <laughs> หมานหมาน ไปบัดนี้ ประกัน ตาทองให้เบิ่งตาทองตาทองเอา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 ของข่อยใส่กระตาแน่ข่อยได้ใส่ถุงผ้า เอออ๋อเอาเถาเอาเอานี่เอาถุงผ้าข่อย
จงมาจงมาจงมา
เออโจกมาพี่น้องเอ้ยแตกหมดพี่น้องฮือ้
จงมาเร็วเร็วเร็ว อุ ย
เห็นบ่มุนหมดเลย
ข้อหักมืดอุ้ย
เออ มุนหมด
เก็บงามใช่ปะ
ยังวะใส่ถุงผ้าดิพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวสองหอบล่ะนี่หอบที่สาม
อี
นี่เห็นบ่
หอบที่สามเอาใหม่ใส่น้ำ
อุ้ยใส่ถุงใหม่ก็มีนี่ อ๋อนี่เห็นบ่หาบอกมาล่ะ ร้านลาตี้อยู่หาบอกมาเบิ่งที่ละพี่น้อง นี่นี่นี่ ได้ชุบผู้ชุบคนอยู่เนาะจ้าเนาะเออยายก็สิจบคลิปเด้อบัดนี้ ได้ชุบผู้ชุบคนมาหาหกคนเด้อจ้าเด้อมาเท้า <laughs> หนึ่งสองสาม อุ้ย
เก็บกระตากระถง
เจ็ดกระตาเจ็ดคน ยายก็สิจบคลิป มาหา เห็ด หยัง
เฮ็ดโถ
เห็ดขมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
นี่ของตาทองปูนของตาทองก็ได้หลายเนาะ
ได้หลายบ่ได้น้อยได้นี่